เดี๋ยว
มึงดูเอา
เกมนี้ใช้ตีนเล่นเลยแล้วกันนะทุกคนนะ
ได้เลยได้เลย
มาเด้เดี๋ยวราชาจอน
กูตาย
เฮ้ยอะเกาหัวเลย
สี ไม่ คอมเมนต์ตก
งงนี่อ่ะ
กูตาย โอ้ย
น้องชาย จากศรัทธาน้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนที่ทำตัวสะทุนตามน้องจ้อนอะไรแบบเนี้ย
วิญญาณแวะ
โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้นะครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X ทู นะครับทุกคนก็พอดีว่าวันนี้อยู่นอกสถานที่ทุกคนเห็นเปล่าก็ไม่ใช่เลยนะพอดีแบบพี่กำลังจะไปดูธุรกิจพันล้านตอนนี้พี่มาดูธุรกิจปั๊มน้ำมันเห็นว่าข้างหลังเนี่ยพอดีพี่จะมาซื้อปั๊มน้ำมันตรงนี้ไงแล้วแบบมันมี Streamer คนนึงอ่ะ Streamer ชื่อดังหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าชื่อเสียอะไรเงี้ยชื่ออะไรชื่อไอ้จูไอ้จูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ใช่นะไอ้จ้อนอะไรอย่างเงี้ยมันแบบอยากท้าพี่หนึ่งหนึ่งอ่ะอยากเจอกับพี่มานานแล้วแต่ว่าพี่ไม่มีเวลาเวลาอะไรจะไปเสียเวลากับมันนะครับน้องๆทุกคนก็พอดีว่าพี่มันตัวตึงที่มันแบบตามหาตัวยากเข้าใจป่ะแบบจะมายิงกับพี่แบบง่ายๆอย่างงี้มันไม่ได้หรอกเว้ยทุกคนก็เอาเป็นว่าวันนี้พี่จะแบบแอคเหมือนกับแบบเล่นกับมันก็ได้ป้ามาอะไรแบบนี้จ้อนมาพี่จะแบบเป็นคู่มือให้นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะแบบไม่มีทางพี่จะเอาเด็กสิบขวบก็พอเด็กข้างไข่พี่อะไรอย่างเงี้ยไปยิงกับมันแล้วค่อยเฉลยตอนหลังว่าแบบเฮ้ยมึงไม่ได้เล่นกับกูนะไอ้จ้อนมึงเล่นกับเด็กสิบขวบดีใจหรือเปล่าที่ได้เล่นกับเด็กสิบขวบอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยทุกคนว่าไงมันน่าจะร้อนนะมันน่าจะร้อนนะเพราะมันรอพี่มาเป็นเดือนเลยนะ ก็เดี๋ยววัดฝีมือก่อนถ้ามันชนะเด็กสิบขวบของพี่ได้พี่ก็จะแบบไปเล่นกับมันแต่ถ้ามันชนะไม่ได้ก็แบบถือว่าฝีมือยังไม่ถึงขั้นโอเคป่ะทุกคนเออเอางี้ดีกว่าเนี่ยดูธุรกิจปั๊มน้ำมันพี่ เป็นไงขับรถเบนซ์มาดูแบบปั๊มน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนโอ้โหโอเคนะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ let's go แฮมน้องจ้อน อ่ะได้ข่าวว่าเป็นราชาเหรอครับ
คันเดตนั่นนั่นหนูในตีมันบอกว่าไอ้จ้อนคือราชา Free Fire นะเขาไม่รู้ว่าไอ้
เฮ้ย
BIKII อะไร BIKII X ทู พี เอส อ่ะมันบอกว่า
เฮ้ย
มันจะมาตึงกับไอ้จ้อนราชา
เกิน
Free Fire
เกินไปเปล่าไอ้เลยเหรอไอ้เลยเหรอ
กูก็อยากจะรู้เหมือนกันเออกูก็เลยอยากรู้เหมือนกันกูถามว่ามึงจะไหวกับกูเปล่าบิกกี้
ห้าว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เกินไปไอ้คนดูทั้งหลายพวกเองดูเลยนะ
เมื่อสภาพอ่ะเออ
เตรียมย้ายพรรคพวกได้เลยจะเป็นพวกไอ้จ้อนหรือเป็นพวกท่านบิกกี้เตรียมตัวเลย
เออ มึงดูเลยไอ้ไอ้สิ่งท่านบิกกี้ฝีมือน้อมแนมตุ้งติ้มตุ้งเตี้ยมอ่ะ
เฮ้ย เกินไปเปล่า
เฮ้ยมึงดูกูเป็นตัวอย่างครับน้อง
อ่าได้
เฮ้ย ได้เลยวัดวัดกันเลยเกมเลยไหม
ขอวัดหน่อยละกันไอ้จ้อนโง่เง่าเต่าตุ่นเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันเหรอวะ
วัดกันเลย เออ กูอยากเจอว่ะ
อ้าวกดเลยนะ
อยากเจอว่ะ
กดเลยนะถ้าแพ้โอ้โหเกินไปเกินไปอ่าเตรียมตัวเตรียมตัวอายเตรียมตัวอายได้ครับกดแล้วครับ
มาดิ มาดิ เออ ไอ้เหี้ยเหมือนกูจะกลัวมึงอะเนาะ
เอาให้ไหว เฮ้ย
สภาพ
เกมแรกเอาเอาตัวเองให้รอดก่อนนะ
เด็ก ไม่รู้หรอกครับว่าเด็กรุ่นใหม่เขามันมาครับน้อง
เฮ้ยเอาตัวเองให้รอดเลยเกมแรกอ่ะเฮ้ยยุคนี้ท่านBIKIIก็คุ้มเหมือนเดิมโทษที
นี่นี่มันยุคไหนแล้วครับ เออ เอาเลยนะเอาเลยนะคนดูเอาเลยนะเอาเลยนะ
เฮ้ยมาเลยดีกว่าเสยผมไปหนึ่งที
มึงฟังกูก่อนคนดู คนดู
มาเลย
มึงฟังกูเลยนะ
เน่เน่เน่ดู step ซะก่อน
ถ้าเกมแรกกูไม่ยิงหัวตัวมันกูขอสาปแช่ให้ตัวกูเป็นอะไรก็ได้
เฮ้ย
แต่กูจะฆ่าไอ้เหี้ยนี่ให้มันตาย
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่สองร้อยสิบเอ็ดเพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บยี่สิบสี่ Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับเข้ามาหน้า True Wallet แล้วจะเห็นเบอร์โชว์อยู่ตรงนี้ครับโอนเงินเข้าไปได้เลยอยากเติมเท่าไหร่โอนเข้าไปเลยครับพอโอนเงินเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนจะได้เลขอ้างอิงครับก็นำเลขอ้างอิงมาใส่ตรงช่องเลขอ้างอิงตรงนี้ได้เลยครับทุกคนพอกรอกเลขอ้างอิงเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนรอหนึ่งนาทีนะครับแล้วกดยืนยันข้อมูลได้เลย พอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมีสองอันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัลหนึ่งอันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena พันห้าร้อยเชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกันสามอันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลยหนึ่งอันเฮ้ยสามพันเฮ้ย สามพันช่องเดียวก็พอ ว้าโยพันห้าร้อยเชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้พันห้าร้อยเชลสองใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับพันห้าร้อยเชลตรงนี้ครับสามพันหกร้อยกว่าเพชรนะทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่สองมาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก สามพันหกร้อย กว่าเพชรรวมกันสองครั้งก็น่าจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไปหนึ่ง สอง สาม let's go เจ็ดพันหกร้อยเจ็ด เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคนยี่สิบสี่ Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
เฮ้ยมา
มึงมา
มาเลยดีกว่าปากดีดู step ซะก่อนไหวหรือเปล่าแฮ่แฮ่กินส้มกินส้มโชว์
ไปคนดูกูเอามันเลยนะเกมแรกเปิดมากูขอจัดจัดมันเลยนะเอาก่อนเอาแม่งเลยละกัน ถ้ากูไม่เอามันไม่ได้อ่ะกูบอกเลยเดี๋ยวกูไปแขวนคอตายโจแม่งเลย
อ้าวเตรียมตัวเลยเตรียมเชือกไว้เลยแล้วกัน
เออ
มาเลยดีกว่า
เอออ้ามอะไรครับพี่กี้
ทัน BIKII โชว์ตึงเว้ย
ถือถือปืนยังไม่มั่นเลยมาหนึ่งดึงหนึ่งกับกู
เอ้ย
เออ
ยิงตัวแรกให้ได้ก่อนเถอะว่ะไอ้จ้อน
ดูสภาพที่ด่ากูไม่อยากยิงเด็กมันวะโทษทีละกัน
เฮ้ยปากดี
มาดิ
Streamer ปากดีหรอ เอ็ง
อ้าอัดตัวทำไมเอ้ยงง
หวั่นนะเปล่าหวั่น
เอา BIKII ลงไปกองแล้วเหรอ
กินส้มอยู่กินส้ม
บอกแล้วว่าเด็กยุคใหม่มันมา
โห ขมมันนั่น
ไอ้กระจอก เอ้
ได้
ยเวทเดียวเองนะ
ได้
ตายแล้วเหรอ BIKII เออ
เฮ้ยสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพครับผมมึงได้แต้มเดียวอย่าเพิ่งดีใจไป
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะเกมแรกมันสื่อถึงทุกสิ่งทุกอย่างเว้ยมึงฟังกูนะเกมแรกมันสื่อถึงทุกสิ่งทุกอย่างมันสื่อถึงทุกอย่าง
โอ้ยเกินไปมาก คนดูดูดิครับเกินไปเปล่า
โอ้ยาแม่
คนดูดูดิครับเกินไปหรือเปล่า Streamer อะไรโอ้โหทำตัวไม่ดีเลย
แต่แต่กูรักคนดูกูทุกคนนะเว้ย มันมึงมันเหมือนพวกมึงหรอกครับ
เฮ้ย คนดูคนดูมึงก็จะกลายมาเป็นคนดูกูแล้วตอนเนี้ย
ตอแหลดีหน้ากล้องแค่นั้นแหละ เออ เออตอแหลหน้ากล้องไอ้เวน
ชิ วๆชิวๆกินไปเล่นไปอ่ะ
มาดิ
ไหวเปล่า
เหมือนมึงเก่งมึงมึงเก่งไงมึงมึงเก่งอ่ะ มึงเอาอะกูเปล่าไอ้
อ้าว
BIKII
ไหนอะขอดูหัวที่สองหน่อยได้เปล่า นี่ไง
เม็ดเดียวเองนะ
เอ้ย
เม็ดเดียวเองนะเม็ดเดียวเองนะไอ้กระจอก
พอดีว่าอ่อนให้อ่ะครับ
มึงเป็นอะไรกระจอกมึงฟังกูมึงมาดิ ไอ้BIKII มึงมาดิ เออ
ก็ไม่เท่าไหร่นะอือ ก็แบบกะจะต่อให้ก่อนสักสามแต้มสี่แต้มอะไรอย่างเงี้ย
เอา ฟังหวยออกคนดูเฮ้ย
บุกกระเป้า
ไอ้เจ้าเพิ่งใช้ตีนเล่นด้วยนะเมื่อกี้ เอ้
อันนี้ยังไม่ได้ใช้มือเล่นเลยนะ
ยเพิ่งใช้มือแค่ข้างเดียว อันนี้ใช้แค่มือแค่ข้างเดียวยังชนะมันได้
เดี๋ยว
ดูดูเอา
เกมนี้ใช้ตีนเล่นเลยแล้วกันนะทุกคนนะ
อืมได้เลยได้เลย
มาเด้ มาเด้
มึงอยากเข้าไปมึงรู้มึงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเนาะพี่กี้เนาะเออ เหมือนมึงเก่งไงวิน
เกมนี้ของจริงใช้ตีนเล่นเลยทุกคนดูนี่
เหมือนมึงเก่งอ่ะ เออ
นี่
ข้อเลยนะกูบอกเลย
อร่อย
เปิดมาสองหัวลวดคืออะไรงงไอ้จ้านงงว่ะงงฟ้างง
เอ้า
แม่จ๋า
เอ้า
ดูก็กลัว
เอ้าเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
มาดิเวนมาดิ
ไม่ไหวหรอกนี่หรอ
มึงมาดิ
นี่หรอราชาจอน
เอากูตาย
เฮ้ยงงนะเกาหัวเลย
เย้ไม่ คอมไม่ตก
งง งงอ่ะ
คอมกูไม่ตกไปเลย
เฮ้ยนี่ใช้เท้าเล่นจริงๆนะครับจ้อนหรือเอาเอาลิ้นไหม เอาลิ้นไหม
ลิ้นพ่อมึงสิ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
เฮ้ย ตาตาตายังตามเขาตายังตามเขาไปเลย
โหให้ก่อนสองแต้มอย่าเพิ่งดีใจไปเลย
เฮ้ย
เกมนี้ก็เสมอละ
ไอ้เหี้ยคอมถ้าคอมไม่ตกกูบอกเลยนะมีลงไปคุยกับไร่มะม่วงอ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวเกมนี้ก็เสมอละ
เอ้ยได้เลย
ชิวๆ
ได้เลยเออมึงตบตากูดิ
กูศพอยู่เนี่ยกูศพอยู่ทำไมหรอ
กูบอกเลย มึงตบตาตัวกู
ก็ไม่ได้กลัวนะก็มาดิครับ
เอาตบตาเลือดแต่เลือด
อยู่ไหนหรอหลบหรอ
เหมือนมันกลัวกลัวเหมือนกลัวกลัว
กลัวเปล่า หวั่นก็บอกนะ
เออ
เดี๋ยวเจอเชิงตึงเอาเชิงตึงหน่อยปะล่ะ
เชิงตึงยิงตัวเปล่างง
เออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ระวังหัวไปแตกเป็นกระลูกระบาลนะ
เชิงตึงยิงตัวมาล่ะ เอ้ยเชิงแบบนี้ก็มีด้วย
นี่อ่ะเอาดิเอาดิ
เชิงแบบนี้ก็มีด้วยอ๋อ
เฮ้ยผิดบ่อยไปเปล่า
ตีตีนยังรู้บ้านนักปราชญ์ยังรู้บ้างสติมีตังยังรู้ยักย้อนลงปาก
โอ้ย
ตั้งใจเล่นไปมึงอ่ะ
โหนี่ตั้งใจสุดๆเลย
อ้าว
จุกจุก เฮ้ยหืม
แม่จะหนูกลัว เออกูตาย
นี่อ่ะ
โอ้ย
แอคเวทีแล้วกัน
มึงแอคด้วยนะ มึงไม่กู
ขอกอดอกหน่อยแล้วกันนะครับน้องจ้อนพอดีว่าแต้มเท่าแล้วอ่ะ
ปี กูตาย
จริงๆเนี่ยพี่ไม่ได้อยากแบบไม่ได้อยากปากดีเลยนะพี่เห็นน้องจ้อนปากดีพี่ก็เลยแบบต้องแบบอืมคนแบบไหนก็ต้องเจอคนแบบนั้นนะครับทุกคนก็หวังว่าจะเข้าใจพี่นะครับทุกคน
เฮ้ยมึงให้อายุโอเคเลยนะเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเปล่านะไม่ต้องถึงมือยูเคหรอกระดับเนี้ยโอ้โห
เออ โอ้โห ไอ้เหี้ยปกติกูเล่นกับใครแม่งโดนกูเจ็ดศูนย์ทั้งนั้นน่ะ
แค่ไอ้จ้อน หมายถึงว่ามึงอ่ะศูนย์ใช่ปะ
เฮ้ยน้ำใจในกีฬาน้ำใจในกีฬาขอกันไปก่อนได้ไหมอ่ะ
มาดิครับ
เออมันรีบอ่ะมันรีบอ่ะ มันรีบอ่ะเกมนี้ขอใช้กันดีเซิร์ตบอกเดียวพอคนอย่างมึงขอแค่นั้นพอแค่นั้น
โอ้
คนอย่างมึงอ่ะเออ
มาดิก็มาดิ ลูกาก
และคือู
อะ
แม่จะหนูก็กลัว
เฮ้ยกันไปเปล่า ทำไมชอบยิงตัว นี่อ่ะ
เอ้ยกูตาย
แอควิธีแล้วกัน
เอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเบาได้เบานะน้องชาย เฮ้ยจะได้เข้าของอุ้ยอย่าทำแบบนั้นเลยคนดูก็ดูเอาแล้วกันนะครับ เปลี่ยนจากศรัทธาน้องจ้อนมาเป็นน้องบิ๊กก็ได้นะครับทุกคน
เฮ้ยกูตาย
เดี๋ยวโวยวายไปเลย พี่ชิวขนาดไหนพี่กินส้มไปพี่เล่นไปอ่ะ
เกมนี้กูต้องเอาจริงแล้วมันนำกูได้ยังไงปกติกูไม่เคยให้ใครขึ้นนำกูปกติกูไม่เคยขึ้นขึ้นยืนบนหัวตัวกูได้
ส้มกูก็เม็ดเยอะเหลือเกิน
เอ้ ย
ขออภัยด้วยนะครับทุกคนที่ทำตัวสะทุนตามน้องจ้อนอะไรแบบเนี้ย
วิญญาณแม่
อย่าให้พี่ต้องใช้ลิ้นเล่นเลย
ใครโตก็
เดี๋ยวเจอท่าสะบัดหักศอกเป้ม
เออโอ้
ระวังนะน้องรัก
และคือ
แฮม
โอ้
ฮ่าฮ่า
วิญญาณแม่จะหนูกลัว
เฮ้ยเฮ้ยยืนรอเฮ้ยแถวบ้านเล่นแบบนี้เหรอเนี่ยเฮ้ย
แม่จะหนูก็กลัว มึงมาดิพี่เก มึงมาดิ
หอแถวบ้านเล่นยืนรอแบบนี้เหรอสงสัยต้องเจอเชิงตึงหน่อยเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนรอเพิ่มมึงดิยืนรอไอ้เหี้ยบอกกูยืนรอเจเลย
คนดูว่าเมื่อกี้ยืนรอหรือเปล่าคอมเมนต์มาเลยดีกว่ายืนรอหรือเปล่าคนดูใน stream ทั้งแสนคนน่ะ
เออ เอาดิคนดูมึงบอกว่ากูยืนรอหรือเปล่าเมื่อกี้กูตามพวกมึงทุกตัว กูถามกูยืนรอเปล่า
อ๋อ
เออเออเหมือนเหมือนเล่าไอ้เวน
แถวบ้านเรียกนั่งมั้งเมื่อกี้
สู้ไม่ได้บอกยืนรอ
ราชาโปถึงเวลาเรียกวิญญาณเข้าสิง
ฮ่า ลงไปกองมันลากมะม่วงแล้วเหรอเม็ดเดียวเองนะพี่กี้
มา พร้อมละ
มาดิพี่กี้ เหมือนมึงจะเอากูอะ
ระวังนะระวังนะ ระวังนะ
เออ
ระวังนะ ไอเด็กใน stream นะครับ
เออ
เบมอุ้ย
เออเป็นยานแม่
เอ้า
ขั้นสูงสุด
สวัสดีครับกลัวที่ไหนแล้ว
สองร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์จุดเดือด ห้าสิบห้าองศา
เฮ้ยเฮ้ย เหลี่ยมเตอะ
ปาดซ้ายออกมา
ห้ามห้าม
ยิงเพื่อวางผล หัวกับแตก
เฮ้ย
เขี่ยกระดูกไม่ถูกเนื้อ
เหลี่ยมนะเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหัวไม่แตกเฉยอ่ะเฮ้ยเกินไปเปล่า
เขี่ยกระดูกไม่ถูกเนื้อ อัดตัวกูกับตาย
เฮ้ยโดนหัวครับ
เอ้ยไอตัวกูกับตายโอ้โห
damage มีให้ดูให้ชม
นี่แหละว่าตึงนี่แหละว่าเก่ง
อัดตัวเฉยว่ะ
อัดตัวพ่อมึงติ
เฮ้ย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 
คนดูเป็นพยานเลยครับผมเมื่อกี้ อัดตัวพ่อมึงอ่ะ BIKII เหมือนมึงไม่เคยตายเนาะ มาดิ
โอ้ดูดิยืนรออย่างเดียวเลยอ่ะคนดู
เฮ้ย
เอาไงดีวะเราเหลี่ยมด้วยเปล่าเราเหลี่ยมบ้างเปล่าเนี่ยเอาดีเปล่า
โอ้ อ้าว
เออพบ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 
อะไรครับเนี่ยเหมือนกูเล่นกับไก่ย่อมซอกอะตอนเนี้ย
เบม โอ้โหไม่ดูตัวเองอะเนาะ
เหมือนเหมือนกูเล่นกับไก่อะตัวกูเหมือนกูเล่นกับไก่อะเปล่าวะกูดู
ไม่ดูตัวเองอ่ะ
เอาไก่ไปกูตบเปล่าวะในทีมอะ
เดี๋ยวก็รู้เฮ้ยคือวิ่งหนีเป็นหมูเป็นหมาเลยโอ้โหเกินไปเปล่า นี่จ้องจะอัดตัวอย่างเดียวเลยอ่ะ
เอ้ยไม่โดนไม่โดนตัวตั้งเม็ดบอกว่าตัวเจ้าอัดตัวตัวเองเปล่าครับที่เจ้าอัดตัวกูอะ
เบม
มาดิเวน
เบมเฮ้ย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 
อ้า อะไรอะไรเวน เหมือนเปียวไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิเฮ้ยอะไรวะโอ้โหเกินอัดตัว
มาดิวัตตามาดิวัตตามาดิวัตตา
โอ้โหขึ้นคิวอ่ะอัดตัวเฉยอะครับเกินไปเปล่า
คนดูเป็นพยานในตัวกูถ้ากูอัดตัวกูสาบานสาบแจ้งตัวกูให้ตัวกูเป็นอะไรก็ได้ เมื่อแกหัวเต็มเต็ม
เป็น มึงเป็นแล้วแหละ
หัวเต็มเต็ม
ถ้าทางมึงจะเป็นแล้วกูดูทรงเนี่ย
หัวเต็มเต็ม ไม่หัวปากหัวปากยิงหัวเต็มเต็ม
เป็นแน่เป็นนอน
เอ
ไม่น่าจะรอดดูทรงละ
อ เซลเซียสอุณหภูมิความชื้น ห้าสิบห้าองศาฝ่าซ้ายออกมายิงเพื่อหวังผล
ไม่ต้องท่องให้ยาวหรอกเดี๋ยวก็ตายแล้ว ท่องบทสวดศพให้ตัวเองเถอะ
ฝ่าซ้ายออกมายิงเพื่อหวังผลหัวแตกแล้วหนึ่งหัวแตก
เออ
มาดิ
ตึงเปียะตึงเปียะเฮ้ยเกินไปเกินไปเฮ้ยดูดิครับยืนรออ่ะ
เออ เอ อ
โห
ยืนรอพ่อมึงอ่ะ ไปมึงไปดิลิเก้
สเต็ปยืนรอแบบเนี้ยท่านได้แต่ใดมา
เม็ดเดียวหัวแตก
ฮะกูจ้อน
เม็ดโอ้ยโอ้ยโอ้ยยืนรอพ่อมึงสิเฮ้ยเลยยืนรอพวกสมงานศพพ่อมึงมั้ง
โหเกินไปว่าทุกคนดูดิ โอ้โหยืนวนอยู่กับที่เลย
เออ บอกกูยืนรอ
สเต็ปอื่นไม่มีเลยหรอเกินไปเปล่า
ให้เดี๋ยวกูจะต่อยปากมึง ยืนรอ ยืนรอยืนรอยืนรอ
เฮ้ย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 
เอายังไงกับกูบิกกี้
เฮ้ย เบาได้เบาเบาได้เบาพี่จอน
เออ
พี่จอนเบาได้เบา
ยิงโดนหัวเต็มเต็มยิงโดนหัวเต็มเต็ม
โอ้แต่ยืนรอยืนต๊อกเลยเป็นไก่เลยเลยวะ
เออได้ได้กูบอกเลยกูขอสาบานสาบแช่งตัวกู
ขอแบบ
เดี๋ยวกูจะวิ่งดันให้มึงเอง
ดุดันหน่อยเออดุดันนะอยากเห็นหน้า
ได้เลยบอกกูยืนรอเฉยงงฟักงง
เออมา ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
งงฟักงงเล่นเล่นไม่สู้แม่งอ้างตลอดไก่แม่งอ้างตลอด เฮ้ยมึงเอาปืนอะไรมายิงเออปัญญาอ่อนไอเวน
ได้ได้ โอ้โหปืนไม่ต้องใช้ปืนอะไรหรอก
เออบอกกูยืนรอไปดูสภาพตัวเองเลยนะ
ไหนไหนไหนวิ่งมาดิ
เดินเป็นไก่ย่อมตอกเลย
วิ่งมาดิวิ่งมาดิ
มาดิ ฝ่ายยืนได้ยิงไม่โดนเลยเหรอพี่กี้
ยิงโอ้โหเรียกยืนให้ยิงฮัลโหล เต็มเฮ้ยอย่ายืนดิอย่ายืนดิวิ่งดิครับวิ่งดิครับ
มาดิไก่
โห
มันจะแพ้กูแล้วนะตะกอมันนำมากแล้วนะน้อ
โอ้โหไม่มีทางยาก
งๆมาดิ
เฮ้ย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 ราชาอัดตัวของแท้ว่ะ
ราชาตัวพ่อมึงครับโกนหัวครับเมื่อกี้กูดูเป็นพยานในตัวกูเลย
เฮ้ย โอ้โหลอง หมวกเต็มใบเลยโอ้โหซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแม่งกูว่าแล้ว
มาดิมึงมาเลยโดนโดนแพ้กูตาย
ไอ้พวกยืนรออย่างเงี้ย
มันกูตาย
เล่นอย่างเงี้ยมันไม่เจริญกูบอกเลย
หัวไหม หัวไหม เอายังไง
มันไม่เจริญหรอก
มึงมีอะไรตบตาตัวกู เออ
กูดูแล้วดูจากทรงแล้วไม่ไหวละกูเนี่ยไม่ไหวละ
เออ
แม่งเอ้ย
เอา เม็ดเดียวเองนะ ตายแล้วเหรอ
เอาไงดีวะคนดู
งง งงฟักงง ไอ้เจ้าไอ้เจ้าไม่ได้ไม่ได้เอามือเล่นด้วยเมื่อกี้ใช้กระแสจิตพุ่งไปตรงคีย์บอร์ดไอ้คีย์บอร์ดพุ่งไป
ตอแหล
ตอนแรกแม่มึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่า
เอ
ออกมาดีกว่าออกมาเลยออกมาเลยเกมเนี้ยก็ตั้งใจจะต่อให้หกแต้มอยู่แล้ว
อ กูบอกเลยนะ เกมนี้เกมนี้กูขอปิดเลยนะคนดูกูขอปิดตัวมันเลยนะ
ทำได้เหรอวะ
กูไม่ กูไม่อยากกูไม่อยากเล่นกับไข่ว่ะโทษที
แอม
โทษทีกูต้องปิดมันว่ะ
แอม
อย่าอย่าว่าให้กูอย่าให้ว่ากูไม่ให้โอกาสเด็กเลยนะทุกคนอย่าว่าให้กูไม่ให้โอกาสเด็กเลยนะ
โอ้ยืนรอ
กูขอปิดมันเลยละกัน
ยืนรออย่างเตอะเลยอ่ะโอ้โหเกินไปเปล่าวะ
อ๋อ ความกระตุกความกระตุกเมื่อกี้เมื่อกี้ความกระตุกครับ
โอ้โห คอมกระตรงกระตุกโอ้โห
เมื่อกี้
สมเพศว่ะ ข้ออ้างนี้เก่งโนหนึ่งว่ะเฮ้ย
เมื่อกี้ความกระตุกครับมันแบบ ยืนรอเลยเมื่อกี้ ว่าจะไม่ยืนแล้วนะ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ได้
ไม่ยืนจริงเปล่าไหนไหนดันโชว์หน่อย
ได้ มาดิ
มาเดมาเดมาเดโอ้โหไม่ยืนรอเลย
มาดิ
อันนี้เรียกเรียกอะไรอ่ะนั่งรอเหรอ
ยืนรออะไรยืนรออะไร
เอ๊บ
เมื่อกี้ปรับปุ่มรอเลยนะเมื่อกี้งงปังงง
เอ๊บ
งงปังงงเอาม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 า
อ้า
วิ่งมาลูกปืนมารีบมาเอาลูกปืนกูมารีบมา วิ่งมาลูกปืนกูมา วิ่งมา วิ่งมา
ไอ้ก็ไม่เท่าไหร่นะดูจากทรงแล้วเนี่ยก็แบบโอ้โหฟุกอะ ไม่ได้เก่งเหมือนสมคำล่ำลือเลยว่ะโอ้โหนี่เหรอกูจ้อนอะ
ตายออกเม็ดเดียวเองนะ
ได้เท่านี้เองเหรอกูจ้อน
เอา ตายเจ้เลยเจ้
อันนี้อันนี้แค่มา warm warm ไม่เฉยนะยังไม่ได้แบบเอาเล่นใหญ่เล่นจริงเลยนะจะบอกให้เมื่อกี้ใช้เท้าเล่นมาโดยตลอดเลย
อ๋อ โอเค เท้าเลยเลย
เออเท้าอยู่แล้ว
เอ๊
แฮม
รองเท้า รองเท้า
กูจะบอกให้เอาบุญจริงๆแล้วอ่ะ
งงฟังงง
อันนี้ให้เด็กสิบขวบเล่นนะเว้ยนี่กูพูดจริงนี่กูยังไม่ได้เล่นเองเลย
ใช่หรอ
เออกูให้เด็กสิบขวบเล่นชนะเด็กสิบขวบดีใจปะวะ
เอาไม่ใช่มึงเล่นเหรอเฮ้ย
กูไม่ได้เล่นครับกูจับกูดูอย่างเดียวเลยเฮ้ย
โอ้ เอา อะไรกูเล่นกับใครกูเล่นกับใครเนี่ย
เฮ้ยเล่นกับเด็กสิบขวบไงมึงยิงเด็กมึงดีใจเปล่าเนี่ย
โอ้ ย
เฮ้ย
กูตบมานะสุนัขเล่นอีกสิบคนกูอยากตบมึงจริงๆเอ
ยากนะไว้คราวหน้าค่อยมาเจอกันดีกว่าเปล่าคราวนี้ก็แบบประมาณว่าลองเชิงไงว่าจะเอากับเด็กไหวหรือเปล่าก็พอได้นะ
อ
คิดว่าไหวเหรอเจอกูครั้งหน้าเลยปะล่ะน้องจ้อน
เออ ได้เลย
ฮะ
กูบอกเลยนะมึงน่าจะโดนกูเจ็ดสูตรอ่ะกูบอกเลยกูไม่ได้ขู่ด้วย
เฮ้ย คนดูรอดูได้เลยถ้าพี่โดนเจ็ดศูนย์พี่จะยอมแบบแก้ผ้าแบบวิ่งอ้อมเมืองเลยถ้ามึงเจ็ดศูนย์มึงก็แก้ผ้าวิ่งโอเคเปล่า
ไม่ได้ขู่ด้วย สาบาน โอเคได้กูทำมือตึงด้วยบอกเลยเอาจริงๆได้ได้
ได้โอเคซิกแลต ฮ่างั้นรอบนี้ก็เจอแบบเด็กน้อยไปก่อนละกันยิงได้แค่เด็กอะมึงอะไอ้จ้อน
เอ อมึงไม่บอกตั้งแต่แรกเลย
ปิดไมค์แม่งเลยทุกคนตอนนี้เราชิ่งมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะมาล่างแค้นให้น้องพี่แน่นอนแล้วพี่บอกเลยพี่จะจ้อนเนี่ยให้แบบกิ้งด็อกแดกด็อกแดกดุกดิกเลยโอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าใครอยากดูแมตช์ล้างตาคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวพี่จัดให้งามๆเลยทุกคนครับ โอเคนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วกดติดตามพี่ด้วยนะครับทุกคนนะใครชอบ รอติดตามคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ